zorofootball วันนี้ครับจะพามาวิเคราะห์ฟุตบอลลาลีกาสเปนครับคู่ระหว่างแอตเลติโกมาดริดครับที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาเลนเซีย มาอัปเดตความพร้อมแล้วก็ผลการแข่งขันล่าสุดของทั้งสองทีมครับ วันนี้ครับศึกลาลีกาคู่ดึกประจำวันอาทิตย์เป็นการโคจรมาพบกันระหว่าง แอตเลติโกมาดริดครับ ที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาเลนเซีย โดยที่ในเกมนี้ครับทัพตราหมีครับได้รับหน้าที่เป็นเจ้าบ้าน ซึ่งพวกเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับเก็บไปแปดคะแนนจากการชนะสองและเสมอสองนัดครับทำให้รั้งอันดับที่สามของตารางครับ แน่นอนว่าถ้าหากพวกเขาอยากทำแต้มไล่จ่าฝูงอย่างบาร์เซโลนาครับ ทางเลือกเดียวของพวกเขาคือต้องเอาชนะบาเลนเซียให้ได้เท่านั้นในวันนี้ครับ ส่วนทางด้านของบาเลนเซียครับต้องบอกเลยว่าฟอร์มช่วงต้นฤดูกาลครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับทำให้รั้งอันดับสุดท้ายของตาราง ซึ่งพวกเขาเก็บไปได้แค่แต้มเดียวจากการลงเล่นสี่เกมครับ และยังไม่สามารถเอาชนะใครได้เลย อย่างไรก็ตามครับเกมนี้ก็เป็นนัดที่หนักหนาสาหัสเอาการครับเพราะการที่จะหวังบุกไปเอาชนะ แอตมาดริดครับและคว้าสามแต้มคงเป็นเรื่องยากมากๆครับ ดังนั้นเป้าหมายที่ดีที่สุดของพวกเขาครับคงเป็นการบุกไปเสมอกับทัพตาหมีให้ได้ก่อนครับ ส่วนความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านครับแอตมาดริดครับยังมีนักเตะในทีมอยู่ครบครับ มีให้เลือกใช้กันไม่มีใครได้รับบาดเจ็บสำหรับในชุดใหญ่ครับ ดังนั้นกุนซืออย่างเดียโก้ ซิเมโอเน่ครับคงได้เลือกใช้นักเตะได้อย่างสบายใจในเกมนี้เลยครับ โดยผู้เล่นอย่างยานโอบรัก มาร์กอส ยอเรนเต้ โรบิน เลนอกมอง โคเซ่ กิเมเนส เซซา อาบิลิสเกตา โรดิโก เดอปอ ปาโบ ปาริออส อองตวน กริสมัน แล้วก็จูเลียน อัลวาเรสครับก็น่าจะได้ลงเล่นกันทั้งหมดครับในวันนี้ ส่วนทางฝั่งของบาเลนเซียครับพวกเขาจะไม่มีสามผู้เล่นอย่างมุสตาเดียกาบี้ โคเซ่กายาแล้วก็อูโก้ดูโลครับ ส่วนนักเตะคนอื่นๆอย่างจอร์จี้ มามาดัชวิลลี่ เจลลี่ กอเรยาคริสเตียน มอสเกล่า เคซุส บาสเกต เดียโก โลเปส อูโก้ กิเยมอง เปเปลู ลุยลิโอคา แล้วก็อังเดร อันเมดาครับก็พร้อมลงสนามกันได้ทุกคนในวันนี้ครับ ส่วนการคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงในวันนี้ครับ แอตมาดริดครับจะมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูจะเป็นยานโอบรักครับสามประการหลังจะเป็นโรบิน เลนอกมอง โคเซ่ กิเมเนสครับแล้วก็เซซ่า อัสปิริเกตาครับสี่กองกลางครับจะเป็นมาร์กอส โยเลนเต้ ปาโบ ปาริออส โรดิโก เดอปอล แล้วก็ซามูเอล ลิโน่ครับ ส่วนกลางรุกทั้งสองคนจะเป็นอองตวน กริสมันกับคอนเนอร์ คาเลเกอร์ครับ และหน้าเป้าจะเป็นจูเลียน อัลวาเรสครับ ส่วนทางฝั่งของบาเลนเซียครับ จะมาในแผน สี่ สี่ สอง ครับ ผู้รักษาประตูจะเป็นจอร์จี้มามาดัชวิลลี่ครับสี่ประการหลังครับจะเป็นเทียรี่กอเรยาเซซ่าทาเลกาคริสเตียนมอสเกล่าแล้วก็เกซุสบาสเกตครับ สี่กองกลางครับจะเป็นเดียโก้โลเปส อูโก้กิยามอง เปเปลูแล้วก็ลุยลิโอคาครับ และหน้าคู่จะเป็นอังเดรอันเมดากับลาฟาเมียครับ ส่วนการคาดการณ์ในวันนี้ครับ คิดว่าในส่วนของการแข่งขันแน่นอนว่าแอตมาดริดครับน่าจะเปิดบ้านเอาชนะบาเลนเซียไปได้แบบสบายๆครับ โดยคาดว่าสกอร์ในเกมนี้ครับตาหมีคงทำได้อย่างน้อย สาม ลูกขึ้นไปครับ และผลสกอร์ที่คาดไว้ครับ คิดว่าแอตเลติโกมาดริดครับน่าจะเปิดบ้านเอาชนะบาเลนเซียไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ครับ